วันนี้เราไปตรงไหนก็เห็นหนุ่มต้องมีผมไม่เกินช่วงหนึ่งอายุคุณ53ขนาดนี้
อะไรคุณหนุ่มต้องมีผมคืออะไร
ก็คือเห็นบิลบอร์ดเป็นหนุ่มผมยาว
ไม่บอกว่าผม ต้องมีผมไง
ผมนี่ขึ้นเลย
ทั่วเลย
ๆผมนี่ขึ้นเลย
เออผมนี่ขึ้นเออ
เออ
ทำไมหน้าด้านไปอยู่ตามบิลบอร์ดเยอะแยะไปหมดเลย
<laughs> นี่
ไม่อายเขาเหรอเธอ
เนี่ย
เออเนี่ยเต็มไปหมดเลยท
ไม่อาย
จุดของประเทศไทยั่ชุดจุดของกรุงเทพ
วประเทศไทย
คือต้องบอกเลยว่าอันนี้มันเป็นธุรกิจใหม่ของผม
ของเขาเองนะ
ของผมเองธุรกิจใหม่ของผมก็คือทำแชมพูสระผมแล้วก็มีครีมนวดแล้วก็มีโทนิกด้วยเป็น
ค่ะ
hair tonic
มันพิเศษยังไงไอ้ครีมตัวนี้ที่คุณมั่นใจเพราะว่าต้องยอมรับหลายๆคนถามว่าอยากให้หนุ่มทำผลิตภัณฑ์มานานแล้วไอ้แชมพูตัวนี้ทำไมคุณถึงตัดสินใจมาขายแชมพู
นี่ ค่ะ
ไม่คืออย่างนี้บอกงี้ก่อนเลยว่าคืออยู่ดีๆเนี่ยมีคนติดต่อมาให้เราโฆษณาระดับผู้ใหญ่หลายคนนะ
อืม
โทรเข้ามาก็บอกว่าเนี่ยหนุ่มทำไมไม่ดูแชมพูสระผมนี่หน่อยของเพื่อนผมเอง
อืม
ผมก็เลยอ้าวเหรอเสร็จก็เลยกลับไปดูปรากฏว่าเขาบอกว่ามันเป็นไลโอเป็นแชมพู
อืม
อืม
ไลโอผมก็เฮ้ยไลโอนี่ผมจำได้เหรอผมเคยใช้เราก็เลยบอกงั้นส่งมาให้ลองใช้ดูก่อน
เออ
ก็มาลองใช้เอ้ยมันเหมือนเดิมว่ะคือไอ้ผมที่ผมเคยหลุดร่วงอย่างเงี้ยเวลาสระมันจะตรงเนี้ยมดดำลองเปิดดูได้เลย
อืม
จริงๆมันขึ้น
มันจะเป็นตรงกลางๆเนี่ยมันจะเป็น
เมื่อก่อนของพี่หนุ่มมันร่วง
อืม
มันจะเป็นไข่ดาวสมัยก่อน
ไม่ต้องหรอกทุกคนเป็นหมด
มันจะเป็นไข่ดาว
ผู้ชายส่วนใหญ่จะแบบล้านตรง
อืม
ผู้ชายทุกคนพระองค์พระเอกไงเป็นหมดนะคุณดูสมัยก่อนคือผมพี่หนุ่มไปไกลแล้วอะพี่หนุ่มจะบอกว่าไอ้ตัวนี้มันช่วยได้เยอะมาก
นี้ไข่ดาว อืม
คือเอางี้ดีกว่าผมเอาไปสระแค่3วันน่ะคือมันลดการหลุดร่วงของเส้นผมไปเลยอ่ะคือจากที่หลุดมาเยอะๆมันเหลือนิดเดียวเอง
ค่ะ
ก็เลยมั่นใจคนอาจจะบอกว่าผู้ชายใช้ได้อย่างเดียวหรือเปล่าไม่ใช่นะผู้หญิงก็ใช้ได้
ที่แบบผู้หญิงแบบเวลาทำผมเยอะ
ผู้หญิงทำผมเยอะๆแบบเจอไดเจอความร้อนเจอแบบสเปรย์หรือแม้กระทั่งผู้หญิงที่แบบว่าคลอด
ๆอืม
ค่ะ
ลูกมาแล้วผมร่วงเนี่ย
ค่ะ อืม
ลองใช้ดู
ก็จะช่วยได้
อันนี้คือผมมั่นใจผมถึงได้ขอเป็นหุ้นส่วนของเขา
แล้วก็ใช้เอง